ต้องเรียนถาม WHA นี่ตอนนี้มูลค่าสูงสุดนะฮะ
ตอนนี้มูลค่าทั้งกรุ๊ปรวมกันทั้ง150,000 160,000 ล้านแล้วค่ะ การทำธุรกิจคุณต้อง strong คุณต้องอยู่ในธุรกิจที่มันใช่ ธุรกิจที่มันมีอนาคต คุณจะต้องมี strategy กลยุทธ์ที่ชัดเจนในการเดินไปข้างหน้า นั้นเราจะทุ่มเทกับมันเกิน 100% ถ้าไม่สำเร็จเราก็จะไม่เสียใจ เพราะว่าเราทุ่มเทกับมันเต็มที่
พี่จูนเป็นคนทำงานแบบไหนอะครับ
เป็นคนที่สนุกกับการทำงาน ชอบหาอะไรใหม่ๆทำเสมอ เราก็ต้องกระตุ้นการเรียนรู้ของเราตลอดเวลา เพราะโลกมันเปลี่ยนไปเร็วมาก ถ้าคุณจะคิดว่าคุณรู้ทุกเรื่อง คุณเก่งทุกเรื่องวันนั้นชีวิตคุณจบแล้ว การเติบโตของบริษัทไม่สามารถเติบโตด้วยคนคนเดียวได้ เราต้องเชื่อใจในทีมงานของเราก่อน แล้วเขาจะเชื่อเรากลับมา แล้วเราก็ไปด้วยกัน
กว่าจะได้กาแฟสักถ้วยที่เข้มข้นกลมกล่อม ผ่านการคัดสรรและคั่วบดอย่างลงตัว กับความร้อนที่เหมาะสม ชงอย่างพิถีพิถัน จนได้กาแฟที่ดีที่สุด เช่นเดียวกับการทำธุรกิจที่ต้องผ่านการทำงานอย่างหนักและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ธุรกิจก้าวไปสู่ความสำเร็จ และการพาบริษัทเข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ก็คงเป็นเป้าหมายยิ่งใหญ่ ที่ทุกคนต่างใฝ่ฝัน ประเทศไทยมี SME เกิดขึ้นมากมาย มีบริษัทจดทะเบียนนับแสนนับล้าน แต่มีเพียงไม่กี่ร้อยบริษัทที่สามารถจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้สำเร็จ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปจิบกาแฟ และร่วมพูดคุยกับ CEO ผู้สร้างธุรกิจพันล้านหมื่นล้านในตลาดหลักทรัพย์ที่จะทำให้ทุกท่านได้พบกับความจริงที่เกินจินตนาการในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ มาร่วมออกเดินทางไปพร้อมๆกันครับ และวันนี้ CEO ที่เราได้มาจิบกาแฟด้วยก็คือ คุณจูน จรีพร จารุกรสกุล หญิงแกร่ง ผู้ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการบริษัท และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร กลุ่มบริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชน ผู้นำด้านโลจิสติกส์ นิคมอุตสาหกรรม ระบบสาธารณูปโภค และพลังงาน และบริการด้านดิจิทัลที่ครบวงจร ทั้งในประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กับปรัชญาและแนวคิดที่สามารถพาธุรกิจเติบโตมากว่า 17 ปี มีมูลค่าธุรกิจกว่า 160,000 ล้านบาท
คุณจูนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณก้อง
โอ้โหขอบคุณมากๆฮะวันนี้ที่ได้เข้าพบนะฮะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติมาเยี่ยมบริษัทนะคะ
ต้องขออนุญาตจิบกาแฟกับเจ้าของหุ้น
ค่ะ
WHA นะฮะ
ยินดีเลยค่ะที่นี่กาแฟอร่อยนะคะ
แล้วน่าจะน่าสนใจมากทีเดียวธุรกิจเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ
WHA เนี่ยมีแต่เรื่องบอกว่าตื่นเต้นตลอดเวลาเลยครับ
ใช่ค่ะค่ะ
ต้องเรียนถาม WHA นี่ตอนนี้ดูแลธุรกิจอะไรอยู่บ้างอะครับ
เรามี4กลุ่มธุรกิจอะค่ะก็คืออันแรกคือโลจิสติกอันที่2คือนิคมอุตสาหกรรมอันที่3คือทางด้านตัวสาธารณูปโภคและก็พลังงานที่ 4คือดิจิทัลแพลตฟอร์มค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ก็มีบริษัทลูกทั้งหมดประมาณสัก60กว่าบริษัทอะค่ะ
บริษัทลูก60 บริษัท
ใช่ค่ะใช่
ไม่ทราบว่าเปิดมาทั้งหมดประมาณกี่ปีอะครับ
ตัว WHA Group เนี่ยปีนี้เป็นปีที่17ค่ะ
ปีที่17
ใช่ค่ะเราเปิดตอนปี 2003อะค่ะค่ะ
ครับ และอยู่ในตลาดประมาณกี่ปีครับ
7ปีปีนี้เป็นปีที่7 แล้วค่ะ
7 ปี งั้นวันนี้ฮะขออนุญาตจิบกาแฟไปแล้วคุยไปกับคุณจูนได้ไหมครับ
ยินดีเลยค่ะค่ะ
ครับ นี่แล้วเราก็มาอยู่มุมนี้ของคุณจูนครับมุมนี้เรียกว่ามุมอะไรครับ
พักผ่อนค่ะ
มุมพักผ่อน
จริงๆแล้วนี่คือชั้นประชุมนะคะแต่พี่มองว่าประชุมมันจะเครียดขนาดนั้นก็ไปมุมรีแลกซ์จะมีกาแฟทานมานั่งรอระหว่างเข้าประชุมอะไรพวกนี้ค่ะ
ฮะ ครับช่วงนี้ฮะจิบกาแฟกับ CEO กับเจ้าของหุ้นฮะต้องเรียนถามคุณจูนจิบกาแฟอะไรครับปกติ
จริงๆเป็นคนชอบดื่มคาปูชิโน่
คาปูชิโน่เพราะว่า
มานั่งมองเรื่องกาแฟแล้วก็มองภาพว่ากาแฟ มันมีความ strong
ครับ
ใช่ไหมคะนั้นการทำธุรกิจคุณต้อง strong คุณจะหน่อมแนมไม่ได้
อืม
ขณะเดียวกันกาแฟมันมีความหอมพี่ชอบที่มันหอม
ครับ
ความหอมนี่คือความหอมหวนของธุรกิจ
อ๋อ
ธุรกิจที่ทำมีความหอมแปลว่าธุรกิจนั้นน่าสนใจ
ครับ
ธุรกิจมีอนาคตมันถึงจะหอม
ครับ
ขณะเดียวกันก็มองภาพว่าการทำธุรกิจ คุณจะทำแค่ตัวเองไม่ได้บริษัทอย่างเดียวไม่ได้
ครับ
ต้องคิดถึงทางด้านตัวสังคม
ครับ
นมมันก็คือการคืนสู่สังคม
ครับ
ธุรกิจที่พี่ทำจะต้องช่วยเหลือสังคมเช่นเราบอกเราทำนิคมอุตสาหกรรม พนักงานในโรงนิคมอุตสาหกรรมเรามีหลายแสนคน ใช่ไหมคะ ครอบครัวรอบนิคมอุตสาหกรรมก็มีอีกหลายแสนครอบครัว
ครับ
เราสามารถสร้างงานให้เกิดการสร้างงานได้มูลค่า investment ทั้งหมดในนิคมพี่ที่ต่างชาติเอาเงินมาลงเนี่ย1 ล้านล้านบาทนะคะ
1 ล้านล้านบาทครับ
ใช่ทำให้ว่า WHA Group เนี่ยสามารถดึงเงินต่างชาติมาลงทุนในประเทศได้เยอะมาก
ครับ
ขณะเดียวกันเกิดการสร้างงานการจ้างงานแถมธุรกิจที่เราทำมันเป็นธุรกิจเช่นตอนนี้เราทำทางด้านนิคมอุตสาหกรรมทำโลจิสติกส์ตอนนี้เราทำทางด้านตัวพลังงานพลังงานเรามีทางด้านตัว
ครับ
waste to energy เอา industrial waste มาผลิตเป็นทางด้านตัวพลังงาน
ครับ
อันนี้คือเป็นการกำจัดเรื่องทางด้านเรื่องขยะ
โอ้นี่คุย
ขณะเดียวกันเราทำเรื่องโซล่าอันนี้คือเป็นทางด้านตัว
ครับ
alternative energy ใช่ไหมคะก็เป็นเรื่องการเรื่องสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลย
ครับ อืมอืม
ส่วนกาแฟ มีกาแฟมีนมแล้วก็มีฟองนม ฟองนมมันคือความมันค่ะทำธุรกิจคุณจะต้องมันนะคะคุณจะมาแบบ
ฮะ
ทำไปเบื่อไปเซ็งไปไม่ได้ มันจะต้องมันมันถึงจะเป็นธุรกิจได้พี่นี่คือที่ถึงชอบดื่มคาปูชิโน่
ฮะ งี้คงไม่ต้องถามเลยว่า WHA เหมือนกาแฟอะไรงั้น WHA คงต้องเหมือนคาปูชิโน่เหมือนกันหรือเปล่าครับ
เรามองอย่างนั้นค่ะ
ฮะ
คือจะทำแบบเกนแบบ strong อย่างเดียวเอสเปรสโซ่พี่ว่ามันก็ยังไม่ใช่ มันต้องมีนมไงคะนมคือการให้
ครับ งั้นต้องขอชิมก่อนเลยครับนะครับ
เชิญเลยค่ะ
จะได้ทั้งมันทั้งเข้มแล้วก็ทั้ง strong ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะฮะมีโอกาสได้คุยกับพี่จูนวันนี้นะฮะรู้สึกเหมือนกับว่าพี่เองสร้างตัวธุรกิจเหมือนกับว่าทุนจดทะเบียน1 ล้านบาทตอนอายุ26
ใช่ใช่
ตอนนี้ธุรกิจมูลค่าเท่าไหร่นะครับพี่
<coughs> ตอนนี้พี่อายุ25เองนะ
ฮะ
<laughs> อายุพี่ลดลงเรื่อยๆตอนนี้มูลค่าทั้งกรุ๊ปรวมกันทั้ง150,000
<laughs> ครับ
160,000 ล้านแล้วค่ะ
160,000 ล้านบาทเราทำธุรกิจอะไรบ้างอะครับ
จริงๆที่ WHA เราทำ4กลุ่มธุรกิจนะฮะอันแรกที่เราทำคือโลจิสติกนิคมอุตสาหกรรม
ครับผม ครับ
ทางด้านสาธารณูปโภคและก็พลังงาน และน้องใหม่คือดิจิทัลแพลตฟอร์ม
ครับ
ทั้ง 4 กลุ่ม ถามว่าโลจิสติกทำอะไรนะคะก็คือเรามีการสร้างศูนย์กระจายสินค้า สร้างโรงงานให้เช่า แต่เป็น world class standard ที่เราใช้คอนเซปต์ Build to Suit เข้าไปในตลาดนี่แหละค่ะทำให้
ครับ
WHA เกิด
ครับ
เมื่อ 17 ปีที่แล้ว
Build to Suit นี่คืออะไรครับ
สร้างตามความต้องการของลูกค้า
แต่ก่อนเขาไม่สร้างตามความต้องการของลูกค้ากันเหรอครับ
เมื่อก่อนสร้างตามความต้องการของเจ้าของ
อ๋อ
developer นะคะ
ครับ
ก็คือสมัยก่อนธุรกิจคลังสินค้าที่เราพูดกันโกดังอะเจ้าของก็คือมีที่นอกเมืองชานเมืองไม่รู้จะทำอะไร ก็สร้างโกดังขึ้นมา
ครับ
แต่สร้างแล้วมันไม่ match กับ operations
อืม
พอถึงจุดเวลาผ่านไปใช่ไหมคะ ทางด้านตัวเขาเรียกว่าทางด้านตัวโลจิสติกมันเปลี่ยนเทรนด์มันเปลี่ยนไอการดีไซน์ทางด้านตัว operation สำคัญมาก ๆ เพราะมันช่วยเรื่องประสิทธิภาพของการ ส่งของสินค้าต่างๆ
ครับ
เราก็เลยมองภาพว่าจริงๆ มันมีทางด้านตัว gap อยู่ในนี้ WHA Group ก็เลยเกิดเพราะว่าไอคอนเซ็ปต์ Build to Suit เนี่ยคือเราดีไซน์ operation ก่อน
ครับ
เพื่อให้ลูกค้ามีทำงานได้ดีที่สุด แล้วถึงค่อยดีไซน์อาคาร inside out ไม่ใช่ outside in
เราถือเป็นรายแรกที่ทำแนวทางนี้
รายแรกและเป็นรายแรกที่พูดคำว่า build to suit
ครับ
เข้ามาในตลาด ซึ่งตอนเราพูดว่า build to suit คนถามว่าแปลว่าอะไร แต่เดี๋ยวทุกคนพูดคำนี้หมดแล้วทุกคนก็ทำเรื่องนี้กันหมดอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผมนี่คือหมวดโลจิสติก
ค่ะ ใช่ส่วนนิคมอุตสาหกรรม
ครับ
อันนี้เกิดจากที่เราไป take over บริษัทใหญ่ ก็คือเหมราชเมื่อประมาณสัก
ครับ
4-5 ปีที่แล้วนะคะ ก็เป็นบริษัททางด้านตัวนิคมอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย
ครับ
เราก็เอาตัวนี้มาขยายธุรกิจได้อีกมากมายนะคะ ตอนนี้เรามีนิคมอุตสาหกรรมทั้งหมด 11 แห่ง
11แห่ง
อยู่ในเมืองไทย 10 แห่ง
ครับ
นะคะและอยู่ที่ EEC 9 แห่ง
ครับ
ค่ะตัวครึ่งปีหลังเนี่ยเราก็จะเปิดแห่งที่ 12แล้ว
อืม
อีกแห่งหนึ่งอยู่ที่เวียดนาม
ครับ
ธุรกิจที่ 3 ก็คือทางด้านตัว WHAUP คือทางด้านทำเรื่องสาธารณูปโภคและก็พลังงาน
ครับ
สาธารณูปโภคก็คือเป็นเรื่องน้ำเราทำตั้งแต่ทางด้านตัวขายน้ำ industrial water ใช่ไหมคะ สุดท้ายตอนหลังเรากำลังทางด้านเรื่อง demin คือเอาน้ำมารีไซเคิล นะคะเป็นการทั้ง reclaim ทั้ง demin แล้วก็ desal desal คือเอาน้ำกำลังมองภาพจะเอาน้ำทะเลมาทำเป็นน้ำเพราะนี่ปัญหาเรื่องภัยแล้งใช่ไหมคะแล้วเรามองว่าน้ำจะเป็นปัญหาระยะยาว
ครับ
ก็ดูว่าเราจะทำยังไงบ้างนอกจากใช้น้ำแล้วทิ้งไป
ครับ
ใช่ไหมคะขณะเดียวกันเรื่องพลังงาน เราก็มีโรงไฟฟ้าเรามีทุกโรงไฟฟ้าค่ะตั้งแต่โรงขนาดใหญ่คือ IPP SPP เล็กลงมาหน่อยสัก100กว่าเมกะวัตต์ตอนนี้เราทำทางด้านตัว
ครับ
Waste to Energy Power Plant คือนำขยะอุตสาหกรรมมากำจัดเป็นขยะได้ปีละแสนตันต่อโรงที่เราทำไป
ครับ
ขณะเดียวกันเราทำเรื่องโซล่าโซล่าก็คือติดตั้งโซล่าบนหลังคาโรงงานของลูกค้าเรา ขายไฟให้ลูกค้าเราในราคา discount
ครับ
ตอนนี้เราเตรียมทำทางด้านตัว microgrid
อืม
ก็คือเรามองภาพว่าเราจะสุดท้ายแล้วจะให้ลูกค้าเราแทนที่จะเป็นคนที่ใช้พลังงานอย่างเดียวขายพลังงานได้ด้วย
ขายพลังงานได้ด้วย
จาก consumer เป็น prosumer trade energy ในนิคมอุตสาหกรรมเรา
ครับ
ซึ่งอันนี้เราก็ได้เซ็น MOU ไปกับทางด้านตัวของทางด้านการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไปแล้วค่ะ
ครับ
จะทดลองทำ sandbox เรื่อง microgrid ในนิคม
ครับ
ค่ะ ส่วนน้องใหม่ล่าสุดก็ทางด้าน digital platform นะคะก็ตอนที่ทำสองเรื่องหลักๆ ก็คือทางด้านตัว infrastructure เรื่องทางด้าน data center นะคะเรามี4 data center แล้วก็มีทางด้านตัว FTTX คือการ lay fiber
ครับ
ในนิคมอุตสาหกรรมของเราขณะเดียวกันตอนนี้ก็คือกำลังฮอตนะคะก็คือเรื่อง 5G ที่ประมูลกันไปวันก่อนนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เราเองกำลังขอทำเรื่องอนุญาตทำตัว Sandbox เรื่อง 5G Sandbox ในนิคมอุตสาหกรรมของเราอยู่ค่ะ
ครับแต่ละอัน1มา2มา3มา4อันนี้พอนึกออกครับ3มา4นี่มายังไงอะครับ
คือเรามองว่าตอนที่เราเช็คเขมราฐเข้ามาเรามองภาพว่าอนาคตมันคือโลกของดิจิทัล
ครับ
เรามองว่าโลกมันจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะพี่เป็นคนอ่านหนังสือเรื่องนี้เยอะมากทั้งอ่านทั้งไปดูงานทั้งอะไรเราก็มานั่งมองภาพว่าเอ๊ะจริงๆ3
ครับ
hub ของเราเนี่ยมันเป็น infrastructure ที่สำคัญของการพัฒนาประเทศนะคะ
ครับ ก็คือเริ่มจาก
โลจิสติกใช่ไหมฮะนิคมอุตสาหกรรมนี่เรื่องผลิต
โลจิสติก ครับ ครับ
การพลังงานไฟฟ้าใครไม่ใช้พลังงานใครไม่ใช้น้ำต้องใช้
ครับ
แต่เรามองภาพว่าจะอยู่แค่ธุรกิจ 3 อันนี้คงจะไม่ใช่ เราเลยคิดถึงเรื่องดิจิทัลขึ้นมาถึงตั้ง hub น้องใหม่อันที่ 4 ขึ้นมาเป็นดิจิทัลเพื่อจะมาช่วย 3 hub นี้ drive ทางด้านตัว business drive ช่วยลูกค้าเราต่อไป
โอ้โฮแต่ละขานี่อยู่ในธุรกิจที่หอมมันเหมือนนมของคาปูชิโน่จริงๆนะครับคือเริ่มธุรกิจเนี่ยจากวันที่พี่เริ่มทำไมมาเร็วขนาดนี้ครับ
ใช่ จริงๆ เราต้องบอกสิ่งแรกเลยเราเลือกเม็ดกาแฟที่ถูก มันคือมัน on the right business
ครับ
ตอนก่อนที่เราจะทำเนี่ยเรามาทำทีหลังเขานะฮะหมายถึงว่าเมืองไทยใครพูดคำว่า
อืม
warehouse หรือโกดังเขาทำกันเยอะแยะไปหมด เป็นรายย่อยๆเต็มไปหมดเลย พอเรามองภาพว่าเราจะทำเรามองภาพอะไรคะ คือเรามองภาพว่าเมื่อสัก30 ปีก่อนนะฮะคือประเทศไทยเปลี่ยนจาก agriculture เป็น industrial sector ก็คือมีทางด้านตัวเราเจอช่วงชัชวาลเจอน้ำมัน
ครับ
ก็เลยเกิดมาบตาพุดขึ้นมา
อืม
ถัดมา 10 กว่าปีผ่านมาเราก็มองภาพแล้ว เมื่อก่อนเราโตเร็วเพราะต้นทุนเราถูก พอถัดมาการแข่งขันมันเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว
อืม
เราก็มามองมาใน chain ทั้งหมดเอ้ย logistic cost เราสูงมาก
ครับ
ของประเทศไทยนะประมาณสัก 18%ของ GDP เราก็มองเข้าไปใน chain ของโลจิสติกอีกแล้วก็เอ้ยทั้ง chain ของโลจิสติกมันมีอะไรน่าสนใจเยอะ
อืม
เราบอกว่าเราอาจจะไม่ถ้าเริ่มธุรกิจณตอนนี้ตอนนั้นคือ 10 กว่าปีก่อน เราอาจจะไม่สามารถเป็น global ใหญ่ๆ เป็นบริษัทใหญ่ๆ ระดับโลกได้ แต่เรามานั่งมองภาพเข้าไปว่าจริงๆ บริษัทระดับโลกพวกนี้เขา need partner นี่ partner เรื่องโลจิสติก
ครับ
เพราะว่าเขามักจะไม่ลงทุนเองในภาพโลจิสติกเราก็มาดูใน
อืม ครับ
chain โลจิสติกที่สำคัญที่สุดคือภาพคลังสินค้า
อืม
หรือศูนย์กระจายสินค้าเราก็เลยมาทำเรื่องคลังสินค้าเรื่องโลจิสติกก่อนนี่แหละค่ะที่เกิดณวันนั้นขึ้นมาค่ะ
ครับ อืม นี่คือมองภาพอนาคต
ใช่เพราะเรามองภาพว่าสุดท้ายแล้วทางด้านตัวโลจิสติกจะต้องมา
ชัดเจนเลย ครับ
ตอนนั้นเราจะไม่เห็นอีคอมเมิร์ซนะคะแต่วันนี้พออีคอมเมิร์ซมายิ่งตอบโจทย์ชัดเลยว่าเนี่ยโลจิสติก support อีคอมเมิร์ซเต็มๆเลย
อ๋อและใช้เวลากี่ปีถึงเดินทางเข้าสู่ตลาดหุ้นนะครับ
เราเข้าตลาดปี 2012 นะคะ12
ครับ
ก็เรียกเซบ้าน 8-9 ปีแล้วเข้าตลาดค่ะ
ครับ การเข้าและไม่เข้ามีผลดียังไงบ้างครับเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างหรือเปล่าครับ
เปลี่ยนแปลงเยอะมากเปลี่ยนแปลงเยอะมากที่แรกพี่ก็ไม่ได้สนใจเรื่องเข้าตลาดหลักทรัพย์นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคืออย่างนี้ธุรกิจทางด้านโลจิสติกส์หรือคลังสินค้าที่พี่ทำลงทุนสูงมาก
ครับ
ลงทุนเสร็จแล้วรายได้มันเป็นค่าเช่ากลับมากว่าที่คุณจะคืนทุนใช้เวลาหลายปีถามว่าแต่ละโปรเจกต์เราก็นั่งมองภาพนะหนึ่งโปรเจกต์สูงพันล้านคุณควักเงิน300ล้านอีก 700ล้านกู้แบงก์แล้วคุณจะมีเงินลงทุนอีกกี่ครั้งล่ะคือเรามองภาพว่า
ครับ
ถ้าเรายังเหมือนเดิมอยู่ข้างนอกตลาดเราก็เป็นเหมือน Family Business แต่เราต้องการมืออาชีพ
ครับ
เข้ามาช่วยเราทำงานเพราะเราเชื่อว่าธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ยมีอนาคตข้างหน้าอีกมากมายเราเชื่อธุรกิจเนี่ยมาถูกละแต่ต้องขยายทีมงานขยายทั้งหมด
ก่อนเข้าเป็นไงครับก่อนเข้า
ก่อนเข้ามาวันที่เราเข้า Market Cap เรา 6,700 ล้าน
วันที่เข้า 6,700 ล้าน
วันนี้ณวันนี้แค่ WHA Corp อย่างเดียวนะคะ
ครับ
ถ้าเอาราคาที่สูงสุดเราเคยถึง 70,000 กว่าล้าน
ครับผม
ก็คือ 10 กว่าเท่า
อาจจะเป็นความฝันนะของพวกเรา SME บางทีเหมือนกับว่ามันไกลเกินฝันนะคุณจูนครับเหมือนกับว่าเอ๊ะเริ่มต้นแบบว่าจากธุรกิจทำเงินแบบเป็นล้าน10ล้าน100ล้านมันสามารถสร้างธุรกิจเนี่ยให้เป็นมูลค่าแสนล้านได้จริงๆเหรอครับ
พี่ชอบพูดนะคนเรานะฝันนะฝันให้ไกลแต่ต้องไปให้ไกลกับที่ฝันนะแล้วมันจะสนุกกับมันสนุกกับชีวิตคือจริงๆถามว่าแต่พี่หลงที่บอกไปแล้วเมื่อ20 กว่าปีก่อนพี่เริ่มธุรกิจได้เงิน1 ล้านบาทเพราะพี่เชื่อมั่นว่าอนาคตพี่มีอะไรข้างหน้าอีกมากมายถามว่าธุรกิจไม่ว่าจะเป็น SME หรืออะไรก็ตามพี่ก็เป็น SME มาก่อน
ครับ
นะคะแต่ถามว่าเราถึงจุดนี้ได้ยังไงสิ่งแรกเลยหนึ่งคุณจะต้องมี vision ที่ชัดเจน คุณต้องอยู่ในธุรกิจที่มันใช่ธุรกิจที่มันมีอนาคต แล้วก็ทีมงานนะคะคุณจะต้องมีstrategy กลยุทธ์ที่ชัดเจนในการเดินไปข้างหน้าตรงนี้มากกว่านะคะคืออย่ามองภาพว่าอะไรมันก็ไม่ใช่อะไรมันก็ไม่ได้ส่วนมากคนส่วนมากที่พี่เห็นนะทุกอย่างก็อะไรไม่ได้อะไรไม่ใช่อะไรก็ไม่ได้หมดพี่ถามว่าเฮ้ยไม่ใช่พี่ชอบคิดว่าถ้าเกิดว่าพี่ทำอะไรไม่ได้ไม่มีใครในโลกนี้ทำได้อีกแล้ว
ครับ
โปรเจกต์แรกพี่พูดกับลูกค้าพี่ค่ะโปรเจกต์แรกที่เกิด
ครับ
โอเคถ้าอันนี้จุนทำไม่ได้ก็ไม่มีใครในโลกนี้ทำได้อีกแล้วแล้วเราก็ดันให้มันเกิดขึ้นมาจนได้
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
นี่ชักเริ่มเข้มข้นเหมือนกาแฟของพี่แล้วครับ <laughs> คุยเรื่อง WHA ไปแล้วขอคุยเรื่องปรัชญาการทำงานของคุณจูนได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอเปลี่ยนที่ไปนั่งในที่ห้องทำงานเลยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ครับ
ฉันวางแผนเพื่อความสำเร็จ และฉันมั่นใจว่ามันจะต้องเกิดขึ้น เอริกา บาดู ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าพยายามมากพอ จงเชื่อมั่นและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ นี่คือหัวใจสำคัญที่ทำให้คุณจูน จรีพร จารุกรสกุล สามารถพากลุ่มบริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชน เติบโตเป็นผู้นำด้านโลจิสติกส์และคลังสินค้าแบบครบวงจร ที่ได้รับการยอมรับจากทั้งในและต่างประเทศ เธอจะมีแนวคิดและปรัชญาการบริหารธุรกิจอย่างไร ไปหาคำตอบพร้อมๆ กันเลยครับ
คุณจูนครับจากมุมกาแฟแล้วห้องนี้คือห้องอะไรครับ
ห้องประชุมค่ะ
มีอะไรสำคัญสำคัญเกิดขึ้นบนโต๊ะนี้บ้างไหมครับ
โอ้ห้องนี้รับรองแขกทั่วโลกนะคะ
ฮะ
ห้องนี้รับรองแขกทั่วโลกเพราะลูกค้าพี่ส่วนมากเป็นทางด้านต่างชาติสำคัญก็อยู่ห้องนี้ค่ะห้องประชุม
ครับดีลสำคัญสำคัญก็เซ็นบนโต๊ะตัวนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขออนุญาตคุยเรื่องปรัชญาการทำงานฮะเมื่อกี้คุยเรื่องของ
ค่ะ
WHA มาแล้วพี่จูนเป็นคนทำงานแบบไหนอะครับ
เป็นคนที่สนุกกับการทำงาน
อืม
<coughs> เป็นคนที่ชอบหาอะไรใหม่ๆทำเสมอเป็นคนที่รู้สึกว่าถ้าวันไหนเรารู้ทุกเรื่องแล้วเราจะเซ็งกับชีวิต
ครับ ครับ
เราต้องวันไหนที่เราไม่รู้อะไรแล้วเราต้องรู้ตรงนั้นน่ะพี่จะตื่นมาด้วยความสดใสเราก็ต้องกระตุ้นการเรียนรู้ของเราตลอดเวลาเพราะโลกมันเปลี่ยนไปเร็วมาก
ครับ อืม
มีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นทุกวันถ้าคุณจะคิดว่าคุณรู้ทุกเรื่องคุณเก่งทุกเรื่องวันนั้นชีวิตคุณจบละ
พี่เองบริหารงานยังไงอะครับกับทีมงานฮะที่ทำให้บริษัทเติบโตแบบทุกวันนี้ครับพี่
ค่ะ เราต้องเชื่อใจในทีมงานของเราก่อนพี่เป็นคนไว้วางใจลูกน้องพี่มากนะ
ครับ อืม
พี่เชื่อมั่นว่าทีมการเติบโตของบริษัทไม่สามารถเติบโตด้วยคนคนเดียวได้
อืม
คุณจะเป็น CEO เป็นเจ้าของบริษัทเก่งแค่ไหนก็ตามถ้าทีมงานคุณไม่ support หรือไปกับคุณไม่ได้มันก็จบ
ครับ
นั้นทีมงานพี่ให้ความสำคัญกับทีมงานพี่มากเลยพี่ touch ทีมงานเราต้อง touch each other พี่ให้ความเชื่อมั่นในเชื่อในทีมงานแล้วเขาจะเชื่อเรากลับมา
ครับ
แล้วเราก็ไปด้วยกันเราจะหาพี่บอกว่าพี่พูดเสมอว่าพี่ไม่ใช่คนที่เก่งในบริษัทพี่ในบริษัทพี่มีคนเก่งกับพี่หลายๆเรื่องเลยพี่ชอบพูดเสมอพี่เป็นเหมือน conductor แต่ละคนคนที่เล่นเปียโนเล่นแซกโซโฟนเล่นนู่นเล่นนี่แต่ละคนเล่นเก่งกับพี่หมดแหละในแต่เรื่องของเขา
ครับ
แต่พี่เล่นเป็นทุกอย่างเพราะส่วนมากบางทีคนเก่งๆอยู่ด้วยกันหลายๆคน
ครับ
มันไม่ synchronize กันบริษัทก็ไปไม่ได้
ครับ
แต่จะทำไงให้เขาเล่นเป็นวงและได้เพลงที่เพราะนี่คือหน้าที่ของพี่
ครับ
แต่ถ้าเขาเล่นเพลงเดิมเรื่อยๆ มันเบื่อไหมพี่ว่ามันก็เบื่อสิ่งที่พี่ทำคือพี่ต้องแต่งเพลงใหม่ๆให้พวกเขาได้เล่น มันกลายเป็นว่าเขาก็สนุกกับมันมีการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นไปเรื่อยๆเช่นกันบริษัทก็เหมือนกันทีมงานเราได้คนเก่งมาอยู่แล้วถ้าให้เขาทำเรื่องเดิมตลอดเวลาพี่ว่าเขาน่าจะเบื่อ นั้นเราก็มี business ใหม่ๆเข้ามาให้เขาดูตลอดเวลาใส่นั่นเข้าไปใส่นี้เข้าไปให้สไตล์เรื่อยๆขึ้นมาเราถึงขยายธุรกิจเราไปได้เรื่อยๆ
หาทีมงานยังไงแล้วเราสร้างลูกน้องเรายังไงให้เราเชื่อใจเขาและเขาเชื่อใจเราอะครับ
สิ่งแรกเลยคือหนึ่งเราจะต้องให้เขาเห็นภาพเดียวกับเราก่อนว่าบริษัท
ครับ
strategy บริษัทคืออะไรคุณเข้าใจ vision ของบริษัทใช่ไหม คือบางองค์กรเนี่ยมันไปคนละทางอะยิ่ง WHA Group โอ้เรามี4กลุ่มธุรกิจเรามีบริษัทลูก60กว่าบริษัท
ครับ
ถ้าเกิดไม่เข้าใจว่าเราลงเรือลำเดียวกันเราจะไปกันแบบที่คุณเชื่อในตัวพี่หรือเปล่าว่าพี่จะพาองค์กรให้ไปข้างหน้าได้
ครับ
เชื่อเสร็จเราต้องเขียนเรื่อง strategy ขึ้นมา strategy นี่สำคัญมากกลยุทธ์เพราะไม่งั้นแต่ละคนก็เดินเดินไปสเปะสปะพี่วาง strategy 20 ปีเอาไว้ตั้งแต่ปี 2013 เนี่ยพี่วางไว้10 20 ปีเลยมันก็อยู่ในเหล็กทั้งหมดเลยภาพนี้ต้องสำคัญมากไม่มี strategy ไปไม่ได้เสร็จแล้วคนสำคัญมากต้อง train คนอบรมคนสร้างคนขึ้นมาหลายปีนี้พี่ทุ่มเรื่องคนเยอะมากตั้งแต่จับอบรมนะฮะจับเพิ่มเขาแบบคือคนของเราเก่งก็จริงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยอย่าเป็นน้ำเต็มแก้วนะฮะคุณจะต้องเรียนรู้ตลอดเวลาเราก็ใส่หลักสูตรใหม่เข้าไปให้เขาเพิ่มความคิดใหม่ให้เขามันก็มีความสนุกมีการแลกเปลี่ยนกัน
งั้นขอเรียนรู้แบบค่อยๆเป็นค่อยไปนิดนึงนะครับอย่าง strategy ของ WHA นะครับที่วางเอาไว้ตอนนี้ strategy ของ WHA คืออะไรนะครับ
Strategy พี่จะกลายเป็นพี่บอกว่าพี่จะกลายเป็น global corporate นะซึ่งของเราคือว่าภายใน
ครับผม
5 ปีนี้เพราะพี่วางไว้strategy 20 ปีแล้วพี่แบ่งเป็นช่วง 5 ปี 5 ปี 5 ปีภายใน
ครับ
5 ปีนี้ WHA ต้องเป็นผู้นำอันดับหนึ่งทางด้านตัวโลจิสติกส์นิคมอุตสาหกรรมของอาเซียน
ครับ
เราก็เดินตามตรงนี้ไปค่ะ
อ๋อนี่คือสิ่งที่วางเอาไว้และตอนนี้ไม่ทราบว่า
ใช่ค่ะ
WHA ทั้งกรุ๊ปเนี่ยมีทีมงานประมาณกี่คนนะครับ
500 กว่าคน
<laughs> ฮะซึ่งบริษัทมูลค่าแสนกว่าล้าน 500คนนี่น้อยมาก
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะคุณรู้ไหมตอนที่ Market Cap พี่ 30,000 ล้านน่ะพี่มีคนงานพนักงานไม่ถึง30 คนนะ
ฮะ
จริงพี่ถือว่าโอ per head ของเราถือว่าสูงสุด
ครับ
พี่บอกแล้วพี่เป็นคนไม่ชอบคนทำงานที่ต้องใช้คนมากๆ
ครับ
พี่ไม่ทำ operation พี่ไม่ทำอะไรผลิต พี่มองภาพว่าพี่ต้องใช้คนของพี่ให้น้อยที่สุดแล้วเอาเรื่องอื่นมาช่วย support เรื่องเทคโนโลยีต่างๆเข้ามา support แล้วได้มันไปไกลที่สุดเลย
ครับการที่เราจะสื่อสารมายังคน500คนให้ไปเป้าหมายเดียวกันมีหัวใจเป็น WHA เหมือนกันทำยังไงครับ
โอ้เรื่องนี้เรื่องยากนะจริงๆแล้วสิ่งแรกเลยเราต้องทำคนเป็นหลายหลายระดับก่อนใช่ไหมสิ่งแรกคือรองจากเราคือพวก C level
ครับ
ทำยังไงให้ C level เราเข้าใจสิ่งที่บริษัทจะไป
ครับ
ถัดมา D level director manager อะไรพวกนี้ค่ะต้องเห็นภาพเดียวกันเราใช้เวลาอยู่หลายปีเหมือนกันสิ่งที่บอกว่าคือไอตัว strategy นี่แหละค่ะที่ทำ group strategy hub strategy แรกๆที่ให้ทำก็งงๆทำไมต้องทำทำไมอะไรแต่มันให้เขาเห็นภาพชัดขึ้นว่านี่คือ direction ที่เราจะไปนี่คือการสื่อสารผ่านทางด้าน
ครับ
strategy
มันไม่ง่ายแต่ว่าทำได้
ทำได้สิคะอะไรก็ต้องทำได้ไม่มีอะไรทำไม่ได้
ทำได้ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ชอบคำพูดที่คุณจูนบอกไว้ว่า ถ้าพี่ทำไม่ได้ก็ไม่มีใครทำได้
พี่เป็นคนที่เชื่อมั่นไร้สตินะ <laughs> คือเป็นคนที่เชื่อมั่นค่อนข้างจะสูงมากเลย
ครับ
ที่พี่พูดอย่างนี้เพราะว่าไม่ใช่พี่เป็นคนที่เก่งนะคะพี่เพราะว่าถ้าเราพูดคำนี้แปลว่าเราจะทุ่มเทกับมันเกินร้อย
อืม
แต่พี่ทำอะไรไม่ใช่แค่ 100%พี่ทำเกิน 100%
อืม
นั้นเราจะทุ่มเทกับมันแล้วเมื่อเราทำกับมันเต็มที่แล้วถ้าไม่สำเร็จ เราก็จะไม่เสียใจกับมันเพราะว่าเราทุ่มเทกับมันเต็มที่เราใช้ความพยายามทุกอย่างทุกอนูแล้วในการทำตรงนี้ให้มันเกิดขึ้นถ้ามันไม่เกิดเราก็ต้องมานั่งดูว่าไม่เกิดเพราะอะไร
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าพี่ทำปุ๊บโปรเจกต์แล้วมันสำเร็จหมดไม่ใช่นะคะบางโปรเจกต์เนี่ยพอไม่สำเร็จ มันคืออะไรอ๋อเราเร็วเกินไป timing มันยังไม่เหมาะอย่างนั้นเก็บอันนี้ไว้อีก2ปีมาดูเรื่องนี้ใหม่ อะไรต่างๆนี่มันมีหลายอย่างที่ต้องวิเคราะห์ให้ได้โปรเจกต์แต่โปรเจกต์สำเร็จหรือไม่สำเร็จเพราะอะไร
ครับ
ต้องรู้ค่ะถ้าไม่รู้เสร็จแล้วตายแล้วคุณก็ดำน้ำทำงานดำน้ำไปเรื่อยๆก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
คุยเรื่องกว้างๆไปแล้วขอคุยเรื่องส่วนที่เล็กแต่ว่าสำคัญอย่างเรื่องใจได้ไหมพี่จริงๆแล้วบอกว่าธุรกิจตรงเนี้ยเรื่องใจมันสำคัญไหมฮะในส่วนตัว
โอ้ใจต้องมาก่อนใจต้องมาก่อนถ้าคุณถอดใจคุณหดหู่แล้วคุณจะทำอะไรได้ตื่นเช้ามาคุณก็นั่งอุ๊ยตายแล้วทำไมวันนี้มันหดหู่อย่างนี้สมมตินะ
ครับ
คุณจะทำอะไรได้เพราะคุณแพ้ตั้งแต่คุณยังไม่เริ่มชกเลย
อืม
แต่ตื่นเช้ามาโหวันนี้ฉันสวยมากเลยวันนี้ฉัน strong มากเลยวันนี้ฉันจะลุยอย่างเงี้ยเอ้ยมันเราก็ให้กำลังใจพี่เป็นคนที่ให้กำลังใจตัวเองตลอดเวลาในความเป็นหัวหน้าของคุณคุณเนี่ยต้องให้กำลังใจลูกน้องของคุณด้วยเราต้องเชื่อมั่นในตัวเราเองก่อนเลยเฮ้ยมันต้องทำได้มันใช่มันถือถูกมันคือใช่
ครับ ครับ
คิดอย่างเดียวเราต้องทำเราต้องทำได้
แม้ว่าบางวันจะมีข่าวไม่ดีแม้ว่าช่วงนี้จะมีข่าวไม่ดีแล้วเราจะให้กำลังใจตัวเองไงเลยครับ
ตอนต้นปีพี่ก็พูดเรื่อง business outlook ใช่ไหมคะพี่ก็แซวนักข่าวเป็นไงต้นปีเรามีแต่ข่าวดีเลยตั้งแต่อะไรคะบาทแข็งใช่ไหมคะตั้งแต่ทางด้านตัวภัยแล้งเศรษฐกิจเรื่อง
ครับ ครับ
trade war แถมมาเจอเรื่องไวรัสอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าในแต่ละเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันมีทางออกหมดนะพี่ก็บอกเขาว่าตอนนี้ไม่มีใครบอกได้นะว่าไอ้ตัวไวรัสไอ้โควิด
ครับ
-19 เนี่ย มันกระทบอะไรแค่ไหนตอนนี้มันเกิด panic ขึ้นมาแล้วเพราะยังไม่รู้มันจะไปยังไงแต่พี่ก็ให้คนทำ
ครับ
research ซึ่งข้อมูลตอนที่เกิดซาร์เมื่อ13 ปีที่แล้วเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเอามาดูอะตอนที่เกิดซาร์ขึ้นจีนกระทบยังไงไทยกระทบยังไงสุดท้ายไอ้ตอนที่มันกระทบแรงมัน recover มันแรงกว่าอีก
อืม
ไอ้ตรงนี้ค่ะงั้นตรงนี้คุณก็ระวังตัวนิดนึงในธุรกิจทำอะไรก็ระวังระวัง save ตัวเองนิดนึงแต่ก็หาช่องทางดีๆนะอะไรที่น่าสนใจก็ลงทุนในตรงนั้นแล้วตอนที่มันกลับขึ้นมานี่แหละคุณก็คือเป็นคนผู้นำในการกลับของมัน
นั่นหมายความว่ามันมีลงแล้วมันจะมีขึ้นเสมอ
มันต้องมีขึ้นมันไม่มีลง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 ไปอย่างเดียวหรอกค่ะมันต้องมีขึ้นแต่ว่าไอ้ตรงจุด turnaround นี่แหละค่ะมันจะ turnaround ตอนไหนดูให้ดีๆ
ครับ
ดีไม่ดีเป็นพี่นะพี่มองเออดีนะรอบนี้มันลงอย่างนี้สมมติว่ามีของถูกให้พี่ซื้อมากมาย
ฮะ
พี่ก็รอซื้อของถูกไง
อ๋อก็ให้รู้ไว้ว่าทุกครั้งที่ลงตามสถิติมันจะมีขึ้นเสมอ
ถูกต้องแล้ว
ก็เตรียมจังหวะขึ้นให้ทัน
ถูกไอ้ตอนที่มันขึ้นมันก็มีลงนะถูกไหมคะงั้นคุณก็ต้องระวังนะงั้นการดูข้อมูลคือดูเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลตลอดเวลาว่าโอเคนะเราเตรียม
<chuckles> ฮะ
step ยังไงอะไรยังไงอย่างเช่นอ่ะปีนี้พี่วาง strategy วางแผน business ของพี่เป็นอย่างนี้พอมันเกิดเรื่องไวรัสขึ้นมาพี่ก็ drop ตรงนี้ลงทันทีเลยแต่ว่าพี่ก็เตรียมตั้งขึ้นนะคือ drop target พี่ลงขึ้นมาแต่ว่า
ครับ
target จริงๆยังไม่ drop ในการ public ออกไป ถึงเวลาถ้ามันได้มากกว่าที่พี่ก็ถือว่าเป็นโบนัสไว้
นี่ผมสามารถพูดงี้ได้ไหมครับว่าพี่จูนเองก็ถือว่าเป็นเคยเป็น SME คนหนึ่ง
อ๋อใช่ใช่
แล้วก็ทำบริษัทเติบโตขึ้นมาเป็นระดับโลกแบบนี้แล้วฮะถ้าต้องให้กำลังใจถ้าต้องบอกแนวทางกับพวกเรา
ใช่
SME ฮะที่อยากจะเดินรอยตามพี่บ้างฮะมีอะไรแนะนำเราบ้างครับในช่วงปีนี้ครับ
สิ่งแรกเลยนะคะ อย่าตกใจค่ะอย่า panic ให้กำลังใจตัวเองก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็เปลี่ยน mindset ซะ เปลี่ยน mindset ในความคิดทั้งหมดเลย
ครับ
นะคะเนื่องจากว่าพี่เห็นหลายคนนะคะท้อหดหู่หรืออะไรต่างๆมากมายลอง change mindset ตัวเองดูว่าเฮ้ยมันทำได้ธุรกิจอนาคตมันมีให้เราดูอีกเยอะแต่ต้องดูให้ขาดนะคะอ่านให้ขาดว่าธุรกิจที่คุณทำเนี่ยมันอยู่ในเทรนด์ที่มันจะไปหรือเปล่า นะคะมันไม่ใช่บอกว่าเทคโนโลยีที่มันเกิดขึ้นมันจะ disrupt everything ไม่ใช่ค่ะมันกลายเป็นไอ้เทคโนโลยีที่มันจะเกิดขึ้นมันเอามา support ธุรกิจคุณให้ไปได้เร็วขึ้นหรือเปล่า ถ้าคุณจะเทรนธุรกิจที่มันหมดอนาคตสมมตินะคุณเปลี่ยนธุรกิจอะค่ะแต่ถ้ามันใช่ต้องวิเคราะห์ให้มันออกว่าจะทำยังไงให้คุณเอาประโยชน์นั้นสูงสุดหาข้อมูลอ่านให้มากๆฟังให้มากๆวิเคราะห์ให้มากๆแล้วคุณจะไปได้ค่ะ
หนึ่งคือเปลี่ยน mindset
ถูกค่ะ
ครับให้กำลังใจ
ใช่ค่ะ
รู้ว่าอะไรถูกต้องอยู่ในแนวทาง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับมีแนวทางในการหาเทรนด์ธุรกิจหรือมองอนาคตให้ขาดไหมครับ
อ๋อตรงนี้คือพี่บอกไม่ได้ว่าแต่ละคนมันอยู่ในธุรกิจที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะบางคนอยู่ใน
ครับ
property sector บางคนอยู่ industry sector บางคนอยู่ในด้านท่องเที่ยวหรืออะไรพวกนี้ค่ะมันไม่ได้เหมือนกันในแต่ละอย่างถามว่าเทรนด์ mega trend ของเมืองไทยของโลกมันมีอะไรบ้าง จริงๆแล้วไอ้ทางด้านตัวนี้เราก็ต้องมองภาพตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ปรับตรงนี้ขึ้นมาไปดูว่า mega trend มันคืออะไรนะคะแล้วเราอยู่ธุรกิจตรงกลุ่มนั้นไหมเราจะเอาพวกนี้มา
ครับ
support ธุรกิจเราได้หรือเปล่าตรงนี้ค่ะต้องดูให้มากๆเลยและพี่เชื่อว่า SME ณวันนี้มันก็จะเป็นบริษัทที่ใหญ่ได้ในอนาคตค่ะ
ครับผมสุดท้ายขอกำลังใจ SME ฮะให้สู้ไปในปีนี้และปีต่อไปครับ
ทุกอย่างต้องสู้นะคะเราจะมานั่งหดหู่ท้อถอยไม่ได้เลยค่ะอนาคตของคุณอยู่ในมือคุณไม่ใช่อยู่ในมือคนอื่นนะคะอย่าหวังว่าจะต้องให้รัฐบาลมาช่วยอย่าหวังว่าจะให้คนอื่นมาช่วยเราถ้าคุณรอความช่วยเหลือจากคนอื่นเนี่ยคุณจะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะนั้นสิ่งแรกเลยเราจะต้องตั้งสติให้ดีและช่วยเหลือตัวเองก่อนแล้วตรงนี้นะคะจะทำให้คุณไปสู่ธุรกิจในอนาคตที่สดใสได้ค่ะทุกช่องทางทุกวิกฤตมีทางออกนะคะ
ธุรกิจจะเติบโตได้ ถ้าวางกลยุทธ์ให้แม่นยำ และทุ่มเทลงมือทำให้เกินร้อย นี่คือเคล็ดลับจากหญิงแกร่ง แห่งวงการโลจิสติกส์ และคลังสินค้าแบบครบวงจร ที่เราได้มาพูดคุยในวันนี้ และหวังว่าการมาจิบกาแฟกับสุดยอด CEO จะทำให้ทุกท่านได้แนวคิดดีๆ และนำกลยุทธ์ไปปรับใช้พัฒนาองค์กรของตัวเองให้เติบโต และก้าวไปสู่ความสำเร็จ และครั้งต่อไปเราจะพาไปจิบกาแฟเปิดจินตนาการกับ CEO ท่านใด ห้ามพลาดนะครับ กับ Coffee with CEO อุปสรรคในอดีตอาจกลายเป็นหนทางที่นำไปสู่การเริ่มต้นใหม่ ราฟ บลูม
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ